สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NSRU Channel ครับ แล้วตอนนี้นะครับผมอยู่กับน้องๆทีม IND.Dragon NSRU Robot นะครับ ซึ่งน้องๆนี่กำลังเตรียมหุ่นยนต์นะครับ เพื่อที่จะไปแข่งขันในรอบ 4 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ในการแข่งขันหุ่นยนต์ปฏิบัติการทางเทคโนโลยีนิวเคลียร์นะครับ ซึ่งก็จัดขึ้นโดยสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินั่นเองนะฮะก็สวัสดีน้องๆทุกคนครับ สวัสดีครับ ช่วยพูดถึง โจทย์การแข่งขันในครั้งนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
โจทย์ในครั้งนี้ครับก็ยากพอสมควรเหมือนกันเพราะว่า
เป็นไงฮะ
บันไดแต่ละขั้นเนี่ยมัน
ต้องให้หุ่นยนต์เดินขึ้นบันไดเองเลย
ใช่ครับเพราะว่าแล้วบันไดอะความสูงเหมือนกับคล้ายๆกับของจริงเลยครับแล้วทีนี้เขาจำกัดความยาวของหุ่นแค่60เซน
โอ้ อืม ครับ
มันก็จะไปอยู่ตรง ขั้นระหว่างตรงนี้แล้วทีนี้เวลาตะกุยขึ้นครับมันจะไปไม่ถึงขั้นบนสุดมันแบบว่า
อืม นี่คือความยาก
ใช่ครับพอตะกุยขึ้นไปปุ๊บมันจะเอนหลังขึ้นมาด้วยน้ำหนักของมันครับ
อ๋อ ก็คือเราก็ต้องทำยัง หุ่นยนต์ยังไงก็ได้ให้มัน balance ขึ้นบันไดให้ได้
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือโจทย์แรก
ใช่ครับนี่คือโจทย์แรก
นะ ต่อมาเป็นไงฮะ
ต่อมาก็จะเป็นชุดหยิบครับ
อ่า
ก็จะหยิบยังไงให้ได้ไวที่สุดแล้วก็ง่ายต่อคนบังคับด้วยครับ
อืม อืมคือหยิบวัตถุข้างล่างใช่ไหมครับขึ้นมาไว้อีก
ก็ชุดหยิบ ใช่ครับ ฝั่งหนึ่งใช่ครับ
ที่หนึ่ง อ๋อ
โดยจะแบ่งเป็นตามสีตามโจทย์เขาครับ
อืม
แต่ ตอนแรกออกแบบเป็นหยิบธรรมดาครับหยิบตามข้อแล้วมันใช้เวลานานก็เลยคิดออกแบบว่าเป็นสู้แบบนี้ก็คือครอบลงไปปุ๊บสามารถหยิบได้เลย
ครับ อ๋อ
คือคนบังคับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ
คนที่จะได้รางวัลเนี่ยเขาดูวัดอะไรบ้างฮะ
ก็
ความเร็วใช่ไหมฮะ
ความเร็วแล้วก็
ความเร็ว ภารกิจสมบูรณ์ครับ
ภารกิจ
ขั้นแรกเลยปฏิบัติต้องถูกต้องตามโจทย์เป๊ะ
แล้วก็วัดที่คะแนนด้วยครับ ใช่ครับ
ทุกอย่างทุกประการถูกไหม
ใช่ครับ
ครับ
อันดับที่สองใครทำเวลาได้เร็วที่สุดคนนั้นชนะ
ใช่ครับเราวัดที่เวลาอีกทีหนึ่ง
ใช่ไหม อืมแล้ว เราทำหน้าที่คุมใช่ไหมครับทำหน้าที่อะไรบ้าง
ครับผม เป็นคนบังคับหุ่นครับ
บังคับหุ่นยนต์เลย
ครับ
เพิ่งเข้ามาอยู่ในทีมได้เมื่อไหร่ฮะ
ก็หนึ่งเทอมแล้วครับ
อ๋อหนึ่งเทอมตอนนี้อยู่ปีไหนครับ
ปีหนึ่งครับ
อ๋อปีหนึ่งเลยนะครับแล้วเราล่ะครับทำหน้าที่
ผมทำหน้าที่เป็น support ครับคอยช่วยเหลือเวลาหุ่นมีปัญหา
support คอย อ๋อเห็น คือเราต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับหุ่นยนต์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เวลาหุ่นยนต์มีปัญหาอะไรรู้หมด
ก็รู้หมดครับ
อืม
เข้าไปซ่อมพวกระบบไฟพวกต่างๆเนี่ยครับ
อืมแล้วเราล่ะครับ
ส่วนผมก็
เหมือนกัน
ทำ เหมือน support เหมือน
support เหมือนกัน
support
กัน
support เหมือนกัน
เหมือนกันคอยช่วยเหลือ
ครับ
อ่าก็เดี๋ยว พอหุ่นยนต์เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาปุ๊บก็รีบสามารถแก้ไขทันที
ครับ
ทุกอย่างในกว่าการในสร้างหุ่นยนต์นี้คือเราสร้างเองกับมือมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ทำเองกับมือ
สุดยอดนะฮะทุกอย่างทุกขั้นตอน
ครับผม
ทำเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
สิ่งที่ยาก ที่สุดของการสร้างหุ่นยนต์นี้คืออะไรฮะ
โอ้โฮสร้างให้มันขึ้นบันไดจากชั้นเนี้ยไปยันชั้นบนได้อะ ยากพอสมควรครับ
อืมเอ๊ะหยิบจากที่หนึ่งมาที่หนึ่งเนี่ยยังไม่เท่าไหร่
อันนั้น ไม่เท่าไรครับ
แต่ให้มันขึ้นบันไดได้เองเหมือนคนเดินขึ้นเนี่ย
นี่แหละครับ ใช่ครับ
ยากกว่าใช่ไหม
ยากกว่าครับเพราะว่ามันจะหงายครับ
โอ้โห อ๋อนะฮะสิ่งวัตถุประสงค์ ที่เขาคิดโจทย์นี้ขึ้นมา ในอนาคตเขา เอาไปใช้ประโยชน์อะไรในอนาคตได้ครับ
ก็จะเป็นพวก ปฏิกรณ์นิวเคลียร์เป็นแท่งอย่างสมมุติว่า แท่งเนี้ยมีเกิดปัญหาแล้วคนน่ะสามารถเข้าไม่เข้าไม่สามารถเข้าไปถึงได้
อ๋อ คนเข้าไปไม่ได้ก็ต้องใช้หุ่นยนต์แทน
อา ใช่ครับ
หุ่นยนต์ตัวนี้แหละก็จะเป็นตัวที่ เหมือนไปจับวัตถุที่เราสัมผัสเองไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับวัตถุอันตรายพวกนี้ครับ
วัตถุระเบิดอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วย
ได้เหมือนกันครับ
อ๋อ
สามารถเอาไปพัฒนาต่อได้ครับ
อืม นะครับอ่ะสุดท้าย ให้ใครดีเราเลยดีกว่านะครับช่วยพูดฝาก ขอกำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องชาว มหาวิทยาลัยราชภัฏชาวนครสวรรค์ให้เชียร์เราหน่อยครับ
ครับก็ขอแรงใจจากพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ครับเชียร์ทีมอินดากอนครับให้คว้าแชมป์ในครั้งนี้ให้ได้ครับ
โอเคครับก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทีม INDRAGON NSRU Robot นะครับในการแข่งขันหุ่นยนต์ปฏิบัติการเทคโนโลยีนิวเคลียร์นะฮะซึ่งเขาจะไปแข่งกันในวันที่ 16 มกราคมนี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะรายงานให้ทราบเป็นระยะนะครับช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับขอให้โชคดีแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คว้าชัยชนะกลับมาฝากพวกเราให้ได้นะครับสู้ๆนะครับขอบคุณมากครับ